ให้นะครับนะเอาง่ายๆแต่ว่าความรู้นี่แน่นนะแน่นพอๆกับน้องๆมหาลัยเลยนะครับนะอยู่ที่ว่าเราเอาไปได้แค่ไหน นะครับสำหรับช่องแดงนะครับเนาะ ยังต้องยอมรับว่าเป็น ช่องของความรู้จริงๆนะครับช่องแดงนะครับ ก็ไม่ได้เจอกัน1 2 3 3 4 4 วันนะครับนะ4 วันเลยเพื่อนๆก็เงียบเลยนะครับนะเงียบเลยก็ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคงได้หลายๆบ้านก็ทำช่องทำเวลานะครับนะเร่งเวลากันนะนี่เห็นใจเข้าใจ ก็ คาดหวังนะครับนะเป็นที่คาดหวังนั่นแหละครับว่า ก็ได้ถ้าผ่านนะผ่านขึ้นฝั่งไปได้ คาดหวังว่าจะมีรายได้กันนะประมาณนั้นนะครับนะสำหรับการทำช่องนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ถึงก็ สู้ๆต่อไปนะครับนะสู้ๆต่อไปนะคนที่ถึงแล้วก็นะครับจะเป็น ผู้ ชี้เนาะผมนะชี้ได้ชัดเจนว่าผมที่ผ่านมาที่พยายามผ่านมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะผมนะกว่าจะผ่าน 4,000 มาได้นะครับนะก็ เป็นตัวชี้วัดนะผมว่าความรู้ความสามารถที่มีไปได้ถึงไหนยังไงผมนะเรื่องนี้ เป็นตัวแปรได้อย่างดีเลยครับผมคนทำช่องนะครับนะคนทำช่องด้วยเหตุนี้นะครับนะผมเคยพูดเสมอๆนะครับว่า อย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะครับนะอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะครับผมนะเพราะว่ายิ่งเราหยุดเนาะทำช่องไปเรื่อยๆผมนะพอวันหนึ่ง มันก็ตันนะครับตันเพราะอย่างที่ผมพูดว่า ช่องแดงเป็นช่องของความรู้นะครับช่องความรู้นะผมนะคือส่วนมากถ้า ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะครับนะถ้าไม่ถึงก็หมายถึงว่าถ้าเป็น เรื่อยๆเนาะผมเรื่อยๆนี่ก็จะเป็นลักษณะว่าเกิดความท้อแท้ นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือ ผลประกอบการไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ผมนะเพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับนะเป็นเรื่อง ผมบอกว่า เราจึงต้องเสาะหาแสวงหาความรู้อยู่เรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าเหมือนขณะเราเป็นผู้ผลิตนะครับนะกึ่งหนึ่งเราก็เป็นผู้ผลิตด้วยกึ่งหนึ่งเราก็ต้องเป็นผู้เสพด้วยนะครับนะเป็นผู้เสพด้วยก็คือเสพจากสื่อช่องแดงผมนะที่หลายๆบ้านเนาะหลายๆบ้านหลายๆท่านนะครับนะ ที่ทำคลิปมาให้เราชมนี่นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเสพนะไปเสพ ก็ได้ คลิปเพื่อนๆด้วยนะผมนะองค์ความรู้ของเพื่อนๆด้วยนะที่ทั้งที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักนะครับนะเพื่อมาต่อเติมให้ตัวเองนะครับเรื่องนี้ เอาพี่แจ็คบ้านไร่ชัยคำสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ ยินดีต้อนรับนะครับพี่แจ็คบ้านไร่ชัยคำ นะครับก็ไม่ได้1 2 3 3 วันพี่แจ็ค3 วันนะครับนะเป็นไงบ้างเนาะพี่แจ็คนะครับนะเป็นไงบ้างนะไม่ได้เข้าไลน์พี่แจ็คเลยพี่แจ็ค นะครับจะเป็น เข้าทางหลังบ้านมากกว่าเนาะสำหรับพี่แจ็คนะครับนะพักหลังผมจะเป็น นะสายเข้าหลังบ้านมากกว่าพี่แจ็คนะครับจะไม่ค่อยได้เข้าหน้าบ้านเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ผมก็เสพความรู้นะครับพี่แจ็คเหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเข้าบ้านที่ตอนไลฟ์สดนะครับพูดง่ายๆว่าคือเหมือน เข้าไปแล้วไม่ได้คุยเนี่ยนะพี่แจ็คนะไม่ได้คุยไม่ได้ทักทาย นะครับเพราะว่ามันก็จะมีเพื่อนๆเนาะเข้ามาแต่ละห้องนั้นห้องนี้ต่างๆนานาเราก็ไม่ได้คุยไม่ได้ทักทายก็จะเหมือนเอ๊ะเราไม่ได้สนใจนะครับผมก็เลยอาศัยว่าเข้าทางหลังบ้านไปพูดจาพูดคุยหลังบ้านเพราะว่าอีกตาหนึ่งก็พูดง่ายๆว่าเสพข้อมูลเหมือนกันพี่แจ็คนะเสพข้อมูลเหมือนกันไม่ได้ต่างกันนะครับเสพข้อมูลเรื่องของช่องทางเรื่องต่างๆนานาเรื่ององค์ความรู้ที่เราจะมาทำช่องเราได้แหละพี่แจ็คง่ายๆนะครับ พี่สาววันบ้านนาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาววันบ้านนาขอบคุณนะครับผมนะครับ ส่งกำลังใจให้ขอบคุณครับนะขอบคุณครับใกล้จะ ถึงเส้นแล้วครับโอ้ดีใจด้วยครับนะดีใจล่วงหน้าด้วยครับพี่แจ็คนะครับนะเพราะหลักๆนะพี่แจ็คอย่างที่เข้าใจนะพี่แจ็คเพราะว่าผมจะ อยู่ในช่วงของผมเสพข้อมูลนะพี่แจ็คนะเพราะฉะนั้นผมจะเข้าทางหลังบ้านให้เพื่อนๆมากกว่านะครับนะผมว่าน่าจะ ได้ประโยชน์มากกว่าด้วยซ้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่แจ็คสำหรับผมนะครับนะเพราะว่า นะบางท่านที่ ขึ้นฝั่งเนาะที่ขึ้นฝั่งก็พูดง่ายว่าจะได้มี2ต่อเนาะเป็น2ต่อนะครับนะถ้าเข้าหน้าบ้านก็จะได้ต่อเดียวนะครับถ้าบ้านไหนที่ขึ้นฝั่งก็จะได้2ต่อถ้าบ้านไหนที่ยังไม่ได้ขึ้นฝั่งก็จะได้เต็มๆนะเต็มๆเพราะว่าอย่างที่ผมพูดนะว่าถ้าคลิปท่าน10นาทีก็10นาทีคลิปท่าน20นาทีก็อยู่20นาทีเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนไลฟ์สดไลฟ์สดเราไม่รู้ว่าเพื่อนออกไปตอนไหนนั่นแหละนะครับ เอาคุณย่าเข้ามาด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับผมคุณย่าขอบคุณนะครับผมคุณย่าเนาะนะครับมาเติมเต็มกำลังใจให้กันนะครับ ผมนะครับผมสวัสดีครับคุณสาวบรรณาครับนะจากพี่แจ็คบ้านไร่ชัยคำนะครับทักทายนะครับ